ปลามิถุนาตรงนั้นแหละ
ช่วงนั้นปลาอะไรฮอตชะโดหรือว่า
ปลาชะโดปลากระสูบปลากดกินทั้งนั้น ปลาถ้าปลา ฝนตกปลาขึ้นบางเนี่ยขึ้นลำห้วย
เอาแล้ว
โดนอีกแล้วครับ
ถ่ายไม่ทัน
อืม มีกระสูบตามมันด้วยนะ
มีกระสูบด้วยเหรอ
เต็มคำครับตัวนี้ เต็มลูกตา กับชะโดนะครับเตะแก้คันสีดำครับผม กับทีแรกเห็นนะครับกับทีที่สองอยู่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาครับ กิปเปอร์ลากกิฟยกเลย
ยกขึ้นมาเลย
<laughs> ตัวหน่อยเดียว
ป๊อป
อ่าโอ้ยหลุดแล้วดีนะมันหลุดข้างบน นี่ก็ เป็นชะโดอีกหนึ่งตัวนะครับตัวที่สองของผมนะฮะ จะเป็นปลาชะโดไซส์ เจ็ดแปดขีดนะฮะ ปลาชะโดป๊อกนะครับผม กับ เตะแก้คันสีดำนะฮะ ตามมากัด สองทีนะครับทีแรกกัดผิดทีที่สองกัดอยู่เลยนะครับ ฝากดูด้วยนะครับเตะแก้คันของแท้นะครับมีโลโก้ภาษาอังกฤษที่ขานะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยดูด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ